อำเภอต่างๆ จะเข้ามาในตัวเมืองเชียงราย ซึ่งผมได้รับคำแนะนำจากสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย ในการป้องกันการพังของถนนเมื่อเกิดน้ำท่วม และเป็นแนวทางในการปรับปรุงซ่อมแซมถนนครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับ คือการสร้างไหล่ทางให้แข็งแรงขึ้น ด้วยวัสดุพื้นทางหินคลุก และรองพื้นทางวัสดุมวลรวม หรือวัสดุดินเหนียวที่ได้จากการขุดรื้อโครงสร้างทางเดิม ให้นำมาทับลาดคันทางหนาขึ้นเพื่อป้องกันการกัดเซาะของถนน ขอสไลด์ด้วยนะครับ และอีกวิธีหนึ่งครับ คือ gabion wall ครับ ซึ่งในงานวิศวกรรมโยธาที่เราพบเห็นกันทั่วไป ก็คือใช้ทำแนวชายฝั่ง ตลิ่งลำธาร หรือทางลาด ให้สร้างความมั่นคงและป้องกันปัญหาดินสไลด์ เนื่องจากน้ำกัดเซาะไปยังใต้ถนนครับ ซึ่งทำให้เกิดโพรงขนาดใหญ่ ทำให้ถนนทรุดลง และถนนเส้นนี้มีความสูงมากกว่าพื้นที่รอบข้างครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผนังกั้นน้ำควรมีการจัดทำให้มีความแข็งแรง สามารถต้านทานปริมาณน้ำให้ได้มากขึ้น และทั้งสองเรื่องนี้ที่ผมนำเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ ต้องการดำเนินการเป็นอย่างเร่งด่วนครับ ก่อนที่จะเกิดปัญหาอื่นๆ ตามมาในภายหลัง สุดท้ายนี้ครับท่านประธาน การสร้าง